งานความร้อนนะครับผม ตัวนี้ หม้อน้ำรั่ว แล้วก็ลูกค้าไม่ค่อยได้สังเกตนะครับผมหนักตรงที่ ความร้อนขึ้นโกงอย่างแรงเลยแล้วสำหรับ Ford Fiesta รุ่นนี้นะครับผม คือแนะนำให้ปาดทั้ง ฝาบนแล้วก็เสื้อสูบด้วยนะครับ แล้วก็ประเก็นเนี่ยก็จะต้องเลือกใช้เป็นประเภทที่สั่งตัดนะครับผมเพราะว่า ตัวเดิมเนี่ยจะบางมาก เพราะว่าในกรณีที่ปาดฝาบน กับเสื้อด้วยเนี่ย จะต้อง ใส่ประเก็นตัวหนาขึ้นนะครับผม อันนี้ฝานะครับผมทำการ ปาดเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยว เตรียมประกอบใส่กับรถนะครับกับพวกชุดแคมต่างๆนะครับผม แล้วก็ มีในส่วนของหม้อน้ำนะครับผมอันนี้เตรียมรอมาแล้วนะฮะ เต็มระบบครับอันนี้ ปาดบนปาดล่างเลยไม่งั้นเคสนี้ไม่จบแน่นอนครับ ล็อก จบงานครับ เดี๋ยวผมจะพาไปวิ่งนะครับวันนี้รถจอดเฉยๆก็พยายาม จอดเพื่อเช็คอุณหภูมิที่สูงที่สุดนะครับผม เพราะว่าช่วงที่รถวิ่งนี่จะเป็นช่วงที่ อุณหภูมิ ปกติครับผมขึ้นลงปกติช่วงรถจอดก็เป็นช่วงเดินเบา คันนี้เฮียจัดการเรียบร้อยแล้วครับผมส่งรถได้เตรียมส่งงานได้นะครับผม ก็ ฝาก กดติดตามเฮียด้วยนะครับผมก็ถ้ามีอะไรก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม ยังไงอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะครับผม
You and me together, nothing gets better. 'Cause there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. In the games you play, you would always win, always win. But I set fire.